ร้องเพลงกลางคืนผิดถูกอะไรเองรู้ไหมว่าคนไปเรียนกันชั่วโมงละเท่าไหร่เวลาที่เขาเรียน แพงมากแพงมากๆแล้วเขาก็ไม่ใช้หัวกะทิมาสอนเขาจะใช้ลูกศิษย์ของลูกศิษย์อีกทีมาสอนเธอ ถ้าได้อาจารย์จริงๆก็แพง วันนี้เขาเอาหัวกะทิมาให้อย่าละเลยวันนึงอาจจะไม่ได้ไปทำอาชีพอะไรพวกนี้ก็แล้วแต่แต่วันนึงเธอจะกลับไปคิดว่าเราได้ประสบการณ์ที่ดีที่สุดได้รับความรักได้วิชาความรู้ได้โอกาสสิ่งหนึ่งที่มีอยู่ ในตัวของแต่ละคนก็คือความสามารถ ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่รวมพรสวรรค์บางคนมีบางคนไม่มี นะคะแล้วก็โอกาส ก็ยังไม่พอที่จะทำให้เราดังหรือทำให้เราประสบความสำเร็จได้ ดวง เรื่องบางเรื่องดวงอะดวงทำไมคนนี้ถึงได้ มันคงจะต้องดวงด้วยนะเพราะว่าถ้าเกิดคนนี้กับคนนี้ร้องเพลงใกล้เคียงกันมากแล้วทำไมคนนี้ได้ ความสามารถ บวกโอกาส เท่ากับลัคกี้หรอไม่ใช่ต้องมาดวงอีกอย่างนึงรวมกันแล้วถึงจะว่าประสบความสำเร็จ ความสามารถบวกโอกาส บวก โชคช่วย เท่ากับ ประสบความสำเร็จบางทีเราอาจจะได้มาไม่ครบบางทีเราอาจจะไม่ได้หาความสำเร็จได้ในบ้านนี้เราอาจจะหาความสำเร็จได้นอกบ้านอย่างที่หลายๆคนที่ออกจากบ้านหลังนี้ ไปแล้วก็ไปตะเกียกตะกาย หากันเอาเอง นะคะก็ขอให้โชคดีทุกคนแล้วก็ อย่าคิดมากค่ะเรื่องอะไรก็แล้วแต่ขอให้รู้ว่า เรามีดี คนละแบบเราข้างในเรามีดีกันคนละแบบแล้วเราโคตรโชคดีเลย เราโคตรโชคดีเลยเรามีคนเป็นล้านนั่งดูเราสิ่งที่อยากทำก็คืออย่าทำให้คนที่เชียร์เราผิดหวัง บางทีความตั้งใจเรามีน้อยเกินไปหรือเปล่า ขอให้ ความสามารถมาก่อนความอยากจะดัง ถ้าความสามารถเธอมีความอยากจะดังไม่ต้องบังคับมันไม่ต้องไปบีบคั้นมันเดี๋ยวมันจะมาเอง นะคะแล้วก็ความมีสัมมาคารวะต่อทุกๆสิ่งทุกๆอย่างรอบๆข้างการยอมรับความจริงที่อยู่ข้างหน้า คำเดียวคำสุดท้ายแล้วนะคะอย่าสปอยตัวเอง ข้างนอกน่ากลัวกว่านี้เยอะ นะคะขอให้โชคดีทุกคนค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ โทษนะคะหนูขอนิดนึงค่ะคือเมื่อกี้หนูขอโทษนะคะที่หนูหัวเราะเพราะว่าถ้าเกิดหนูได้ร้อง
เป็นเรื่องธรรมดา
เพลงให้คนที่หนูชอบฟังหนูจะเขิน <laughs> ไม่รู้ ว่าพี่อะแบบคือหนูอะชอบพี่เพราะว่าแบบ feel แล้วแบบเสียงคือหนูก็ดูคอนเสิร์ตอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วหนูก็ชอบแล้วแบบพอได้ร้องมันก็แบบ <laughs> หัวเราะออกมา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเลยจริงๆเพราะว่า เป็นธรรมชาติดีที่สุดก็ฉันอยากจะหัวเราะอะ แล้วก็ฉันอยากจะร้องไห้ฉันก็ร้องไห้ฉันอยากจะหัวเราะฉันก็หัวเราะเป็นธรรมชาติอะค่ะ
เมื่อกี้มันผิดเวลาไปนิดนึงขอโทษจริงๆ
มันผิดเหรอ
ที่หนูรู้สึก
ไม่จริงมันสนุก มันสนุกถ้ามีใครในช่วงที่มันเครียดๆแล้วมีใครหัวเราะพี่จะถือว่ามันสนุกคือพี่เป็นคน ไม่อยู่กับร่องกับรอยหรือไม่อยู่กับกฎหรืออะไรก็แล้วแต่แต่พี่ถือว่าทุกอย่างที่หนูทำเป็นตัวของหนูและเป็นธรรมชาติ พี่ยอมรับในธรรมชาติของทุกคน แล้วมันจะทำให้เรามีความสุขเราจะไม่ อะไร บ้าละบ้าละอันนี้ก็บ้าแล้วจะบ้าไปไหนเขาคงไม่บ้ารู้สึกว่าใครอยากเป็นอะไรก็เป็นใครอยากทำอะไรก็ทำใครอยากจะพูดอะไรก็พูดใครสงสัยอะไรก็ถาม นะคะแล้วก็ขอให้เป็นอย่างเงี้ยถ้าหนูจะหัวเราะหนูก็หัวเราะเพราะอะไรก็มันเป็นหนูมันน่ารักมันเป็นเสน่ห์ของหนูมันเป็นเสน่ห์ของทุกๆคนนะแล้วก็ขอให้ตั้งใจมากๆเชื่อฟังครูบาอาจารย์เพราะหนูโชคดีมากที่มีครูเก่งๆทุกคนนะคะขอบคุณค่ะ
หนูอยากบอกอย่างนึงคือหนู ชื่นชอบพี่เจนนิเฟอร์คิมมากๆที่เห็นแล้วกรี๊ดนี่คือแบบ ฮะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วชอบ
ขอบคุณนะคะขอบคุณจริงๆแต่ว่า
มันมีครั้งหนึ่งค่ะหนูเคยดูคอนเสิร์ตค่ะ ที่ มีร้องโอยโอยอะค่ะแล้วพี่ร้องมาอีก
ค่ะ
octave หนึ่งอะหนูโอเทพ หนูแบบว่า
ไม่ได้เป็นเทพ
แล้วแบบหน้าไม่เคยทรมานเลยหนูแบบโอ้ยร้องได้ไงแล้วหนูก็พยายามที่จะแบบลองดูโอ้จบไป
รู้บอกว่าลึกๆลงไปไม่มีใครเป็นเทพหรอกค่ะลูกหนู จะรอดไหมวะเนี่ยเป่งละอะไรเงี้ยทุกคนจะมีพื้นฐานทุกคนเหมือนกันหมดอะข้างในเราเป็นคนอะข้างในเรา คนที่ทำหน้านิ่งได้ที่สุดอะเขาชนะเลิศไปเพราะอะไรมันเก็บของมันมันเก็บอารมณ์พี่เป็นคนที่ไม่ค่อยทำหน้านิ่งนะถ้าทำไม่ได้พี่ก็จะแลบลิ้นมั่งอะไรมั่งของพี่ไปตามเรื่องว่า ก็มันเป็นธรรมชาติของเราอะ ใช่ป่ะคะ มันก็คือถ้ามันไปเรื่อยๆมันก็ทำให้เรา ไม่เฟก เราไม่จำเป็นจะต้องทำให้คนทั้งโลกนี้ถูกใจ บางคนก็ถูกใจบางคนก็ไม่ถูกใจแต่คนส่วนใหญ่โอเคก็ถ้าเราจริงใจอ่ะเราไม่เฟกอ่ะถ้าจะเฟกนะ เฟกให้เนียนเลยถ้าจะ fake like natural เลยเอาให้แบบ
เรื่องไปเลย
เอาให้เชื่อกันไปเลยเหมือนกับเวลาเราร้องเพลงกลางคืน เหมือนเราเฟกอย่างนึงเหมือนกันนะ สมองเราคิดเลย <laughs> ปากกันร้องไหมจบเพลงแต่มันก็เป็นอีกแบบหนึ่งนะคะก็ขอบคุณน้องๆทุกคนที่ให้เวลาพี่ได้มา
โอ้
คุยด้วยนะคะขอบคุณมากๆขอบคุณมากๆขอบคุณมากๆ
หนูดีใจมากค่ะที่วันนี้มี ยังมีใครเข้ามาในบ้านบ้างนี่
พี่เป็นไอดอลของหนูจริงๆค่ะ
วีคนี้หนูไม่มีใครเลย
feeling อะไรเงี้ยหนูก็ศึกษาจากพี่อะหนูเอาคอนเสิร์ตพี่มาดู
ปากหวานฉันจะให้เธอที่หนึ่งเลย
เฮ้ยหนูพูดจริงๆไม่หนูพูดจริงๆค่ะเพราะว่าคือคุณแม่หนูก็ชอบอยู่แล้วค่ะแล้วก็บอกว่าเนี่ยให้แบบหนูก็ชอบพอหนูเห็น feel อะไรเงี้ยแล้วแบบ อย่างคิมไรเดอร์เนี่ยหนูดูเลยอะ
แต่หนูจะถ้าหนูชอบพี่มากๆแต่แล้วไม่ได้เอาสิ่งที่พี่บอกให้ไปปรับปรุงแก้ไขความชอบหนูก็จะเป็นความชอบอย่างไร้ประโยชน์และไร้ค่ามากๆเพราะฉะนั้นพี่อยากทำตัวให้มันแบบมีประโยชน์ต่อสังคมบ้าง
เจ็บค่ะ
นะคะ
ก็วันนี้ผมอัดไม่หมดแล้ว นะครับก็
หนูจะถามอะไรเอาหมดเวลาแล้ว
จะบอกว่า อัดไม่หมดแล้วครับ
อ๋ออัดไม่หมด
แล้วก็ในฐานะที่แก่ที่สุดในบ้าน ก็ขอเป็นตัวแทน พวกเราชาว 2F6 ขอขอบพระคุณพี่คิมมากๆที่มาให้คำแนะนำแล้วก็ให้คอมเมนต์พวกเรา
ขอบคุณค่ะขอบคุณเหมือนกันค่ะขอบคุณที่ได้ฟังเสียงเพราะๆของน้องๆทุกคนขอบคุณนะคะมันเป็นความสุขอย่างหนึ่ง
ขอบคุณที่มาให้ เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่
เกร็ดใหญ่เลย
จริงๆ ไม่รู้ว่า จะได้เจอกันหรือเปล่าในนี้ค่ะแต่ เป็นโอกาสมากๆเป็นโอกาสดีมากๆที่ได้พี่มาแนะนำให้พวกเรา
จะบอกเขามีเซนส์แหละว่าวีคนี้พี่ต้องมา หนูมีความรู้สึกว่า
ถ้าหนูจะร้องเพลงพี่ได้ดีไหม
โอ้โห หนู
ไม่ใช่เพลงพี่อีกต่อไปจำไว้เมื่อไหร่คว้าไมค์ขึ้นไปปั๊บเพลงทุกเพลงที่น้องร้องเป็นของพวกหนูเรากำลังทำการบันทึก หน้าประวัติศาสตร์ใหม่ขึ้นมาเป็นของฉันไอ้ที่ฉันฟังน่ะ demo มันเป็น demo เป็นไกด์ให้ฉันจำไว้เลยว่าเรามีสิทธิ์เป็นเจ้าของมัน อย่างถูกต้องทุกอย่างเลยเวลาที่เรายืนอยู่บนเวทีนั้น ทำให้คนดูมีความสุขมากๆนะคะแล้วก็ อย่าฝืน ทำไปตามธรรมชาติจะอะไรก็แล้วแต่ความผิดเล็กๆน้อยๆที่เกิดขึ้นบนเวที บางทีมันเรียกว่าเสน่ห์ นะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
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 ยินดีค่ะยินดีค่ะ
โอ้ยหนูถ้าเกิดไปคอนเสิร์ตคงไม่ได้ใกล้ชิดขนาดนี้
ว้ายพี่เดินแถวแถวท่อละค่ะฝาท่อจะเห็นพี่
ที่จริงแล้ว คือว่าอย่างปกติแล้วคือนักร้องจริงๆแล้วคือว่า คือเหมือนจะใช้โทนเสียงประมาณอย่างนี้ครับแต่ว่าเนื่องจากเพลงนี้มันจะมีความแตกต่างเวลาร้องรักเนี่ยแม็กก็เลยเหมือนกับว่าพยายามใช้เสียงให้มัน แหลมขึ้นไปหน่อยเพื่อเราจะรู้สึกสบายขึ้นแต่ทีเนี้ยคือเสียงมันจะกลายเป็นว่ามันน่าฟังหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ย
ตะกี้เหรอที่ทำมันเหรอ เหมือนเราปั้นนะเนอะ
ไม่ รู้สึกว่าไม่ได้ปั้นนะครับแต่รู้สึกว่า มันทำให้เราขึ้นเสียงสูงสบายอะครับ มันขึ้นเสียงสูงสบาย
คือ
เวลาร้องแล้วรู้สึกขึ้นเสียงสูงสบายแค่รู้สึกว่า ทำเสียงแหลมหน่อยอย่างเงี้ย
อ๋อ
ไม่งั้นมันรู้สึกมันจะตกอยู่ที่คอ
ได้
แล้วทีนี้มันจะ
แต่อย่าตะโกนอย่าตะโกน อย่าแบบ เราอ้าปากกว้างได้แต่เราอย่าปล่อยลมออกมาแบบ อย่าเบ่งนะอย่าเบ่ง เข้าใจไหมเหมือนการอึอย่างหนึ่งนะการร้องเพลงเนี่ยอย่าเบ่งค่ะเอาปล่อยออกมาให้มันไปงั้นอย่าเบ่ง รักแต่ตะกี้ร้องรักรัก
ครับ
นะคะก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไป
ถ่ายรูปเย่
เอาเลย ทีละคนหรือยังไงได้หมดเลยค่ะ8คน ทีละคนอ่ะมา ใครเสร็จแล้ว
เฮ้ยโทรศัพท์เราไปไหน
หลุด ให้ หนูถ่ายให้หน่อย
ไอโฟนเขาอยู่ไหน
เจ๊ทำตาแป๋วสิ
เอ้ยเจ๊ทำตายิ้ม
สองลูกแกซอนมา
หนึ่งสองจืด
จืด
หนึ่งสอง
มารู้เดี๋ยวที่ถ่าย
จืด
ขอบคุณค่ะ
หนึ่งสอง
จืด
พอแล้ว ครึ่งโหล
มันเยอะไป
เป็นเซตเลยอ่ะ
มาแล้ว
พิธีก่อน
สวยครับหนึ่งสองสาม
หนึ่ง
หนึ่งสองสามครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เขาถ่ายใช่ไหม
นี่เจอดาราเจอนักร้องเยอะใช่ปะ
ไม่รู้ว่าคือรู้สึกดีใจ
ออฟโอเคออฟออฟออฟ
เบื่อไม่ออฟ
หนึ่งสอง